สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนส่องชีวิตแบงค์ปวริศอดีตพระเอกชื่อดัง นักแสดงนักร้องชื่อดังแบงค์ปวริศมงคลพิสิทธิ์ปัจจุบันอายุ 46 ปีโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานมาก มีผลงานการแสดงละครมากมายเลยทีเดียว ซึ่งต้องบอกเลยว่าในอดีตเขาโด่งดังและฮอตมากแฟนคลับสาวๆตามกรี๊ดเพียบ ก่อนหน้านี้แบงค์ได้มีโอกาสไปนั่งพูดคุยเปิดใจผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ทางช่องวัน 31 2 ปีที่ผ่านมาปฏิเสธหนังจีนหมดเลย ถามว่าไปโกอินเตอร์ได้อย่างไร ก็คือตอนนั้นมีหนังของจีนมาถ่ายที่เมืองไทย เป็นเรื่องจริงเป็นโปรเจกต์ใหญ่ของทางเขา เขายังหาตัวคนที่รับบทเป็นคนไทยใหญ่ผสมพม่ามีเชื้อสายจีนด้วย แต่เขาเป็นพ่อค้ายาเสพติดที่คนจีนจับตัวไปประหารชีวิต ซึ่งเขายังหาตัวนี้อยู่ คือเขาสร้างบทจากตัวนี้แล้วเขายังหาไม่ได้ แล้วพอดีมีน้องที่รู้จักทำ casting ด้วย แล้วบอกว่าพี่ลองไปคุยดูไหม เขาก็เลยส่งโปรไฟล์ไปให้ดู ตอนนั้นการ casting แบบใช้วิดีโอคอลเขาขอดูหน้าดูตาพูดคุย แล้วเขาก็เลือกให้เราไปเล่น พอมันฉายสู่สายตาประชาชนชาวจีน และ feedback ถือว่าดีมาก พอดีเรื่องนี้ฉายวันชาติจีนด้วย รัฐบาลให้ความสนใจ คนดูก็เพราะเป็นเรื่องจริงที่เป็นกระแสโด่งดังที่โน่น พอได้เรื่องนี้ก็เลยประสบความสำเร็จจนคนจีนก็กลายเป็นรักไปเลยถามถึงตอนนั้นความดังที่จีนของเราถือว่าโอเค เพราะว่าคนจะดูกันเยอะมาก ตอนแรกกลัวว่าถ้าบินไปจีนแล้วคนเกลียดเหมือนเพราะฆาตกรรม 13 ศพน่าจะไม่ธรรมดา แต่กลายเป็นว่าเขาชอบในบท ได้เจอทั้งทีมผู้ใหญ่ของจีนทั้งรัฐบาลด้วย ซึ่งหนังเรื่องนี้โกยรายได้ 1,000 ล้านหยวน ก็ประมาณ 5,000 ล้านบาทไทย หลังจากที่เล่นเรื่องนี้ไปปุ๊บ ผู้กำกับติดต่อมาเยอะเลย ก็ได้งานต่อเนื่องมาประมาณ 10 กว่าเรื่อง ได้เป็นหนังใหญ่ด้วย แล้วก็มีซีรีส์หนึ่งเรื่องท่านผู้ชมครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ